สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ผมก็ได้สั่งสินค้าผ่านทาง Lazada มานะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับว่าคืออะไร สินค้าที่สั่งมางวดนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ขนาด สองร้อย แอมป์จำนวนสี่ก้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ สเปคของเขาก็คือ สามจุดสอง โวลต์ สองร้อย แอมป์นะครับ เดี๋ยวเราดูภายในกัน อันนี้เป็น น็อตสลับ ประกอบ นะครับ โอ้ก้อนค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับ ก้อนหนึ่ง หนักประมาณ ห้ากิโลนะครับเนี่ย เป็นแบตมือสองนะครับ เดี๋ยวเราจะวัดแรงดันดูอีกทีหนึ่ง ผมยังหา แผ่น บัตบาร์ไม่เจอเลยนะครับ ไม่รู้มีมาหรือเปล่า อ๋อมีมาครับ นี่ครับแผ่นบัตบาร์ เดี๋ยววัดแรงดันกันครับ จับเขาตั้งเมื่อกี้เขานอนมานะครับ จับเขาตั้งก่อนทั้งสี่ก้อน เดี๋ยวดูว่ามีแรงดันทุกก้อนหรือเปล่านะครับ หาที่วางมิเตอร์ก่อนครับ ก้อนแรก ก้อนแรก สามจุดสอง โวลต์ครับ ก้อนที่สอง สามจุดสอง ก้อนที่สาม สามจุดสอง ก้อนที่สี่ สามจุดสอง สรุปแล้วก็ทั้งสี่ก้อนมีแรงดัน สามจุดสอง ทั้งสี่ก้อนเลยนะครับ ชุดนี้ซื้อโปรโมชั่นช่วงลดราคา รวมค่าส่งก็ตก สี่พันแปดร้อย กว่าบาทนะครับ
ครับท่านผู้ชม แบตลิเธียมของเราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีฝั่งนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ก็จะเดินไฟมาที่ซ็อกเก็ตนี่นะครับ ส่วนขั้วลบก็จะออกจาก บี เอ็ม เอส ตรง P ลบนะครับ สายแดงๆเล็กๆก็เป็นชุดควบคุมการชาร์จนะครับ ของแบตเตอรี่ลิเธียม บี เอ็ม เอส ตัวนี้ของเราก็ผมใช้อยู่ หกสิบ แอมป์นะครับ เราไม่น่าจะใช้กระแสเยอะ ก็ถ้าถ้าเกิดเป็น ร้อย แอมป์นี่จะค่อนข้างสูงครับ พันกว่าบาท หกสิบ แอมป์ตัวนี้ก็ สี่ร้อย กว่าแล้วครับ เดี๋ยวทีนี้ก็เหลือแค่ว่าเราจะไปต่อระบบชาร์จนะครับ ก็คือซ็อกเก็ตแล้วก็สาย อันนี้ผมก็ทำไว้แล้วล่ะ แค่ว่าจะไปเข้าระบบการชาร์จของแผงโซลาร์เซลล์ก็จบแล้วนะครับ การประกอบก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ท่านใดที่จะประกอบแบตลิเธียมก็ศึกษาเรื่องแบตลิเธียมนิดนึงนะครับ เพราะมีทั้งระบบแบบ สามจุดสอง โวลต์ต่อเซลล์นะครับ หรือว่า สามจุดเจ็ด โวลต์นะฮะ จะมีสองแบบในเบื้องต้น แล้วก็ต้องเลือก บี เอ็ม เอส ให้ถูกกับแบตลิเธียมชนิดนั้นๆด้วยนะครับ ว่าเป็นแบบ สามจุดสอง หรือ สามจุดเจ็ด นะครับ พอเราศึกษาเข้าใจเสร็จก็ประกอบใช้งานได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ